วันนี้เรามา ลองผัดหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงกันนะครับ โดยใช้เตาชีวมวล นะครับตอนนี้ไฟติดแล้ว นะครับตั้งกระทะ ไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าเห็นไฟนั้น แรงมากเลยทีเดียวนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ที่เราเตรียมมีก็จะมีเป็นน้ำปรุงนะครับเป็นหมี่นะครับแล้วก็เป็นผักแค่นั้นนะครับวันนี้ ผัดแบบธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ว่าไฟแรงมาก นะครับ พอน้ำปรุงเดือด นะครับ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับถ้วยนี้นะครับสองร้อยแปดสิบซีซี ครับ ใส่เข้าไป นะครับ ตอนนี้ ไฟ ลุกโหมแรงมากเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของไฟนะครับเดี๋ยวพอน้ำปรุง เดือดนะครับก็จะใส่หมี่ ไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไฟไหมครับ ไฟเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ ปรุงเดือดแล้วครับ ปรุงเดือดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่เส้นหมี่นะครับ ใส่หมี่เปล่านั้นลงไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ ใส่ทั้งกำนะครับแล้วค่อยๆกด นะครับ กดให้เส้นหมี่ ชุ่มน้ำ นะครับ พอเส้นหมี่ ชุ่มน้ำ นะครับชุ่มน้ำปรุง เราก็ สามารถกลับ หรือพลิกเส้นหมี่ได้นะครับ ตอนแรกที่ต้องกดเบาๆนะครับให้ค่อยๆชุ่มเพราะว่าเดี๋ยวเส้นหมี่มันจะหักนะครับ เดี๋ยว มันจะเละนะครับจะไม่น่าทานนะครับ ตอนนี้เส้นหมี่นุ่มแล้วนะครับเราก็ สามารถกลับได้นะครับสองครั้งสามครั้งไม่มีปัญหาครับแต่ก็ถ้ากลับบ่อยนะครับบางทีอาจจะทำให้ เส้นหมี่นั้นจะเละไปได้นะครับ ทีนี้ก็จะเส้นหมี่ก็จะเริ่มนิ่มแล้วนะครับก็จะค่อยๆน้ำปรุงก็จะค่อยๆงวดลงเรื่อยนะครับ พลิกได้นะครับ เพราะเส้นหมี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นเส้นหมี่ตะคุนะครับซึ่งมีความ เหนียวนุ่มนะครับจะไม่ไม่ไม่เละง่ายนะครับแต่ต้องใส่น้ำในปริมาณที่กำหนดนะครับ ก็คือสองร้อยแปดสิบซีซีจะพอดีกับ น้ำปรุงหมี่กับ เส้นหมี่ พอดีนะครับ จะไม่มากไปไม่น้อยไป นะครับ ซึ่งถ้า เราจะใส่ หมูใส่ไก่นะครับก็ จะใส่ตอนที่เราใส่น้ำปรุง ตอนแรกนะครับแล้วก็ที่เราใส่น้ำเปล่านะครับตอนนั้นก็ใส่ เนื้อสัตว์เข้าไปได้เลยนะครับตอนนี้เส้นหมี่ก็จะเริ่ม สุกแล้วนะครับน้ำก็จะเริ่มงวดแล้วนะครับ พอ เริ่มมันมาดนะครับเราก็จะใส่ผักได้นะครับวันนี้เราใช้เป็น ต้นหอมนะครับเป็นใบหอมนะครับ ซอยเป็นท่อนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับหรือถ้าเรามีไข่นะครับเราก็ใส่ไข่เข้าไปก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ผักนะครับเราใส่ไข่เข้าไปพอไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ค่อยใส่ผักเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็จะได้รสชาติผัดหมี่ที่ กลมกล่อมนะครับถ้าใส่ไข่รสชาติมันก็จะนุ่มนุ่มขึ้นนะครับก็จะซอฟต์เข้ามาอีกนะครับรสชาติก็จะ ดีขึ้นนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผม นี่ครับใช้เตาชีวมวลนะครับ ผัดหมี่ได้แต่ตอนนี้ปิดแก๊สไม่ได้ครับก็เห็นไหมครับไฟยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับ วันนี้ทำมือเดียวนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ เดี๋ยวเราลองมาดูผลงานกันนะครับ ดูไฟที่เหลือครับ เหลือเฟือครับผัดได้อีกประมาณสองกระทะครับ สองถึงสามกระทะเลยครับเพราะหนึ่งกระทะนะครับใช้เวลาประมาณสี่นาที นะครับ หนึ่งจานใช้เวลาประมาณสี่นาทีเพราะฉะนั้นตัวนี้หนึ่งเตานะครับสามารถได้ถึง สิบห้า สิบหกนาทีถ้าสิบหกนาทีก็สี่กระทะนะครับเหลือเฟือครับผมเพราะฉะนั้นประหยัดมากครับผมประหยัดแก๊สได้แทนแก๊สได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ารสชาติหมี่ เป็นยังไงบ้างนะครับที่ผัดจาก ใช้เตาชีวมวลผัดนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ร้อน นะครับ อืม สุดยอดครับสุดยอด ผัดแล้วเส้นเหนียวนุ่มนะครับสุกเหลือเหลือเฟือไม่มีปัญหานะครับ รสชาติผัดหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงชนาทิพย์ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม